อยู่ใีนโฟร์ไซค์โอ้โนี่มีอพักแต่ก็มีมักถื่อนาะเอออันนี้วางนี่แหละบุน,นึงมืออืน่นค่ะจิงโตก๊กมือน,นี้พักก่อนฮู้นสบายดีสบายดีเดินตอนนี้ก็ออกา่าลูกซิดประเหตดส่วนมาเบิงตอนนี้จะลอมลอมหัวส่วนพักออกบ้ากไล่ ลาจะขยายพันธุ์พุ่นคุดอยู่พุ่นจะท้าใหญ่แล้วจะบกโอแล้วก็มาปลูกแบบนี้คนะ่ะทุกคนอ๋อบกคิดบกฟันเหมั้นมาแต่บ้านเรามาปลูกเดี๋ยวจะลองลกออกมาต้นมักเพิกมัน พี่พ FC เอิ้นว่าแนวใดเนาะบัดพวกเจ้าเอิ้นว่าต้นยั่นนี่บ้านครูเอิ้นว่าต้นมักผึกอันนี้ผกาดมุ่นออกลายแท้ลว่าคือสิม่นออกทุกแกนเลยบุ่ดลก็ได้นนพุ่นเสื้อกคาดแม่กบ่อยู่มอบ่มีผู้ใดเย็บเสื้อให้ปอดยุง ผมญู่้พีพุดมอดพีาอาย่พีหลายเดือนหลายปีหลายปีสองปีกว่าโนนห้าก็มาปีนี้ใส่งานนนเนาะเมื่อยบนนนบ่เราต้องขุดเลิกก็ได้ เยนกับอันพิมพ์ให้ตัวทั้งใดห้เดี๋ยวมีเอฟซีของน้องพิมพ์ฝาเกเงินมาให้พิมพ์กับบ้านยังแทนได้มาเถอะหน่นขุดเล็กขุดเล็กอันนี้เล็กใส่มานพุน าบอกว่ต้องคุดเลิกขุดเลิกเลิกมีมักฮี้นผมใส่งานเปลี่ยนกันพอจะเปลี่ยนกันคุดเมื่อยเหก็กฟะยุดยาจานสิคุดต่อยาอันใหม่อันนี้สัน่นพดอันนี้นะใส่บดายแหละ ขากันนี้นะถ้ามันออกมันจะเป็นมากโอ้ดูหน้าขึ้นมานี้แล้วนุนมีเวลาเนอะเขาไปคุดแมงจินไนคุดจินนายูวนแถวน้ำคองมีหูป้าดนางงามขากลับมาอสบายดี ฮดแล้วแหละส่ว,สวนยิปุนัน,นลูกห้องมอมาพาดเมื่อ,อยสุดเลยเนาะแลนไปแลนมาผู้ใดมาสง่าาสงไรนอนลูกผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงลูกแฝดพาดมีลูกแฝด เจนมิลานเป็นลูกเฟดเป็นฟาเฟดมีคนฝากเงินให้พิมพ์มีลูกศิษย์อันอาจารย์อยู่โรงเรียน,น,น,นที่อาจารย์ไปสอน่ะนี่เขาบอกฝากบอกกันเอ้พิมพ์กับเอ้ยเจนเด้อเป็นเอฟซีของเอ้ยพิมพ์กับเอ้ยเจนเด้ออา <laughs> จารย์มัก มักเบิ้งคลิปเอื้อยเจนกับเอื้อยพิมพว่าซันนี่ซวยกันเบุรหนึ่งฮาสิโบ,บกพุ่นโบกไปฮอสพุ่นมีลายบ่อนในเฮ็ดนี่อาทิตย์หนึ่งกับโคอโอซ้นอาทิตย์หนึ่งกับสาวซีสุโมงยามอีกเป็นสาวห้าแล้วก็โอเคงานมาพี่ปัดยุงความใหญ่ทุกคนยุงไล่แทงไล่ว่า าพากันเฮ็ดส่วนถ้าน,นี่ใหล่แก้วบ,บ็อกขยายพู้นไปฮอดพุ้นแล้วก็เอาไปเอาไปปุ๊กบอน,นันพ้งน้องไปเฮ็ดนั่นู่บอนพงน้องไปเฮ็ดนะถ้าเก็บมาสุดหนึ่งแล้วก็เอานี้ไปปุก๊กอันนี้ไปายไปจายมันมีเขาเอินว่าพักกาดมุนถ้าม,ามันออกดอกแล้วเขาก็ฮักกิน กินแล้วมันก็นยังสิออกมาไหมะนะโดยที่เขาไปต้องลบคไปตองลบอลกอกแล้วมันจะโตมันจะแตกแตะง่าว่สันซะไปไปเลือกเขาไปเลือกไมอยู่ฮัแล้วเอามาเฮ็ดอันนี้เลือกไมอน,นี่ก็ได้กิน,นเบิง้งอ่าพอแล้วเ,เปิดไฟนะ่ะโอเครอสักครู่ เอออันนี้วางนี้แล้วบ่นึงมื้ออื่นเฮาจิงตอกมื้อนี้พักก่อนฮู้นถ้าจะเอาเอาไม้นั่เก็บมาคอนั่นแหละไม้นนบ่ฮู้ภาษาลาวนนเอ้ยยังือหลายๆเด้อนนเด้อมแพอแล้วมื้อนี้บ่เฮ็ดแล้วโคดแล้วก็แล้วโคดแล้วก็มื้ออื่นเฮาเฮ็ดต่อยา จะพาก,กินข้าวจะกินข้าวแหละหืม <c oughs> <c oughs> หิวหรือยัง,ยงหูอบว่าอาจาัดไว้ยังอยากกินข้าวได้ยังแล้วอาจารย์วาภาษาอย่างนี้ภาษาไทยภาษาาไทยไไรรเริ่มเก่งละหูหอดภาษาไทยแล้วเลยนี่ อยู่บ้านนนกเมียนโทรทัศน์บ่มีโอมีบางคนไลยมีบางคนมีบางเฮือนตี้โดยวะแม่<ด> <laughs> ต้องได้ซ้อนไล่ซ้อนนักนนนี้มาอยู่นี่เดือนเก้าเดือนสิบอาจารย์ฮักกับหุยจักตั้งเดือนสิบเนาะเดือนสิบเดือนไปเริ่มเก่ง<ด>ละโดยบ่าแม่เออเออ ต้องมาอือโดยเคยกินข้าวซอยปะอ๋ออาจารย์ให้กินแล้วทะเลาะเนาะลืมมันได้กินอีกมักินอ่ะปัดเสื้อบุญงเอาอันไม่ยิบนะอาจารย์ท่านมายิบหยิบเองเป็นอ่ะเป็นอ่าท่านยิบเองเป็นล่ะอาจารย์จะเอาไม่ยิบให้หยิบเด้ออาจารย์กับบทท่านยิบให้เขาหลยอ่าซักเหมือนแดงเขาหละดู <c oughs> นนเอ้ยนนเดียวให้เจนลางมักทั่วฮักมักทั่วอาจารย์ต้มนำเดี๋ยวอาจารย์ชีฮิตเขาซ้อยให้กินจะก,กินบอกมือนาน้อาจารย์ให้กินแซบบซบมักบ่มัก,มกเดี๋ยวทาหนึ่งไปไปนั่งทาเดี๋ยวอาจารย์ประเฮ็ดให้กินนั่งกินข้าวเฮ้ยขอ้อสอย <laughs> เป็นหม้อเลย กินเบิ้งฟรีมือครูอ,อเนี่บ่บมีพักกับล้างมือล้างมือเอาน้ามาล้างมือระวงังตุ๊กหันจะให้นนซิมมึงเสียะ่ะตักให้นนได้เนนมยสวยเว้ยเจนยกไประ,ะวังด้อระวังดอฮะจะให้เจนตักใส่ถ้วยแล้วก็ให้นน ชิมเบ้างมาแซ่ยบบอปุ๊บมีผักกับมาเด็ดหันหลังมากินข้าวโอ้น,กกกกนี่บุ๊มีผัก,กแต่ก็มีมักขยาเะนาะมักข่อยาวอ่าลองชิมเบิังปุ๊บมีน้ำอ่าลองชิม,มก,ก่อนแล้วค่อยตักอีก <laughs> บอกความจริงจาง้าง,าง,ย,างยังจ้างยังจ้างยังอ้โมเมนต์เอื้อเจนคู่นะอ,อาจับตักใส่อีกก็ได้เดี๋ยวอาจารย์ตักเองตักของน้องเลยอาตักกินลรกินลรนู่นนี่เข้าอยู่ในนี้แกงพักกับฉินเม่รู เน้นๆเลยเครื่องปรุงเครื่องปรุงมียังได้เครื่องปรุงมีซีอิ๊วดำแล้วก็น้ำปลาไม่มีอะไรเยอะแต่ก่อนเลยมีน้ำตาลแป็นนัวเกลือหมากเผ็ดผงชูรสกระโบเกกี้ใบไทรแม้นอ่าโอเคดีหลายเมื่อกี้เห็ดมาจะจับใส่แล้วจานใบไทรไทยพริกไทยแต่เสียดายบ่มีบ่มีผักกับปกตินี่กินข้าวซอยจะมีผักกับ บึงถ้วยจานนี้แต๊กมดยังเลือดแต่แบบนี้เลยเอ้ยแสงหา <c oughs> กินกินเป็นอะไรนุ่น,น,นบ๊แซบถ้ามันจ้างเอาอันเครื่องปุ้งมาใส่อีกโอเคอันนี้หยับมาในนี้น้อยนึงแซบบอเป็นอะไรฝีมือครูอ พอกินอยู่บ่ผุ่นบอดหนูก็อยากกินเน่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 เนเฮ็ดน่ะยุ่งเผ็ดเผ็ดเค็มแซ่บเผ็ดเค็มแซ่บข้าพอจ้าบอกน้องชายมากินน้ำกินมดน่ะซ้ำคนนี่น้องคนมาเด้อกินน้ำกันเด้อนี่เดี๋ยวขอลองตักกันนี่แหละ ขออซื้ออยู่ตลาดซิดตอนมีซื้อแบบเขาค่ายเป็นเป็นโลนะเขาค่ายเป็นโลแล้วเขาตัดพอมันจะมีแบบตัดและแบบบวตัดคขออจะเลือกเอาแบบแบบตัดแล้วมากินน้ำกันเด้อแล้วก็ซื้อน้ำหน้ามาพร้อมแล้วเพราะว่าเขอบริเฮดไม่ค่าเพิ่นเฮ็ดมาเรียบร้อยอ่านนเอาอีกนนบ่มีน้ํมมากินบ่น้่อ่ามามอหน,หนึงนนมาต้องย่านนนกินให้ไล่ ยุ่งงานได้กินอันนี้บ่านุนบ่เออฉันกินดีแล้ว <laughs> ต,ตั้งใจเฮียนและ <laughs> เป็นเด็กดีเด็กคำหูจะได้อยู่ธรรมอาจารย์ดุมันขยันเพียนโดยอแม่คุณ ให้มันกัดให้มันกินเด้ให้มันกินเด้พุ่เนเกณฑ์จะสร้างบ้าบแล้วุ่นจับเลยเอาอัน <characterized> นี้บริกาะบริกา <ic S 2> รให้มันลมวินหัวซีเ <c oughs> บิ้งลองซิมเบิ้งซีมือกินนันข้าวซอยปลาแป้งมุนันวัาจะซื้อมาต้นตอนไปกับนางไปคณะนางยังบริกินหมดปอด ลูกค้าเข้าห่านเขานะ่ะอือเชียบอยู่เชียบเลียหน่านยาาาู่ยสะกาซัมอยู่สะกาซัมมาเด้อกินข้นาวนำมาจาัดเด้อเซียบบะนนนมิดเลยจักเซียบผู้เพชรหุประเซียบหุโดนอนันเนื้อเจนพยัก <laughs> หน้าใส่ นนสกินมดบ่บ่ฮู้กินให้หมดได้บ่ื่อ่นบ่ได้กินหรอได้นี่กินแล้วก็กินแล้วแล้วก็ไปอาบน้ำอาบน้ำแล้วก็เหน็นหนังสือเห็นหนังสือฮอตบงพนตีแกงแล้วก็นอนโะเละ่ออื่นตื่นเศร้ามากับมาฮดส่วนภากหมอออกกําลังกายเนาะทุกคนมาเด้อกินน้ำกันก็นจะต้องจบคลิปไปสำนีกน พบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้คต้องเกลว่าสดี